สุด และพวกเขาก็ได้ไปพบกับเรือคายักของพวกเขาลำหนึ่งที่ถูกแม่น้ำพัดก่อนหน้านี้นะครับ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เนื่องจากไม่มีไม้พายเรือแล้ว พวกเขาจึงพยายามที่จะใช้มือพายไปเรื่อยๆ หลังจากเดินทางไปได้ไม่นานนะครับ พวกสาวๆเนี่ยก็อ่อนแรงและก็หลับไปอย่างไม่คาดคิด ส่วนทางด้านเอเจก็เดินออกจากเรือคายักอย่างช้าๆ เขามุ่งหน้ากลับเข้าไปในป่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ จากนั้นเขาก็ถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์ของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเขาณปัจจุบัน เขากำลังถ่ายวิดีโอไปด้วยและพูดถึงสถานการณ์ตอนนั้นไปด้วยนะครับว่าพวกเผ่ากินเนื้อเนี่ยกำลังไล่ตามพวกเขาอย่างไร จากนั้น เอ เจ ก็วางโทรศัพท์ไว้บนต้นไม้นะครับ และก็เปิดวิดีโอด้วยระดับเสียงที่ดังมากๆ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ สิ่งนี้เนี่ยก็ดึงดูดความสนใจของเผ่ากินคนครับ พวกเขาก็มาพบกับโทรศัพท์และก็เกิดความอยากรู้อยากเห็น เอเจฉวยโอกาสนี้โจมตีชายคนนั้นจากด้านหลังนะครับ แต่โชคร้ายที่ชายคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งเกินไป ชายคนนี้ไม่มีความเมตตานะครับ แล้วก็ทรมาน เอ เจ ด้วยการที่เอาหน้าจุ่มเข้าไปในโคลน และก็ทำให้ เอ เจ เนี่ยหายใจไม่ออก จากนั้นนะครับ ชายคนนั้นก็เริ่มโจมตี เอ เจ ด้วยขวาน ทำให้ เอ เจ เนี่ยอ่อนแอลงไปอย่างมาก ทำให้ เอ เจ แทบจะลุกขึ้นเดินไม่ไหวนะครับ ได้แต่คลานอย่างเดียว ในที่สุดนะครับชนป่าคนนี้เนี่ยก็ได้ผูกเถาวัลย์ไว้รอบคอของ เอ เจ แล้วก็ปล่อย เอ เจ แขวนอยู่บนต้นไม้ และชายป่าคนนี้ก็สังเกตเห็นผู้หญิงสองคนที่กำลังหลับอยู่บนเรือคายักนะฮะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะโจมตีพวกเธอ ทันใดนั้นนะครับ เอ เจ ก็พบกับมีดที่ปักอยู่บนต้นไม้ ในที่สุด เอ เจ ก็เอามีดนั้นตัดเถาวัลย์นะครับ จนเขาหลุดออกมาจากเถาวัลย์ได้ และก็ขว้างมีดอันนั้นไปปักชายป่า แต่ยังมีคนป่าอีกคนหนึ่งนะครับที่พยายามโจมตีผู้หญิงที่หลับอยู่อยู่ในน้ำ เอ เจ ก็กระโจนเข้าไปโจมตีชายป่าคนนั้นทันที ตอนนี้ผู้หญิงทั้งสองคนก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ทั้งสองคนก็เห็นว่า เอ เจ เนี่ยต่อสู้กับคนป่าคนนั้นดุเดือดอยู่กลางน้ำ ในขณะนี้นะครับผู้หญิงทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้ใช้โอกาสนี้หลบหนีไปด้วยเรือคายัก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงสำหรับ เอ เจ แล้วนะครับ แต่ในไม่ช้า เอ เจ ก็ใช้อาวุธของชนเผ่านั้น เอ เจ ก็ใช้อาวุธนี้ทำร้ายชนเผ่าคนนั้นนะครับ จนทำให้คนนั้นเสียชีวิตไป ไม่นานหลังจากนั้นครับ เอ เจ เนี่ยก็ว่ายน้ำไปได้สักพัก และก็สามารถตามทันเรือคายักอีกครั้งหนึ่ง แต่ในขณะที่เขากำลังปีนขึ้นไปบนเรือนะครับ เขาก็สังเกตเห็นว่าชนเผ่าเนี่ยมารวมตัวกัน มายาก็เร่งเร้านะครับให้ เอ เจ เนี่ยรีบขึ้นมาบนเรือคายักนั้น แต่ทันใดนั้นนะครับ เอ เจ เนี่ยก็นึกถึงความทรงจำกับลิชชี่ และรู้สึกผิดที่ทิ้งเพื่อนไว้ให้ตาย เขาจึงตัดสินใจที่จะแก้แค้นนะครับ และก็มุ่งหน้ากลับไปในป่าอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ามายาจะขอร้องอย่างหนักแน่นให้เขาไม่ต้องไปก็ตาม เอ เจ ก็เริ่มเข้าไปหาคนป่าพวกนั้นด้วยความโกรธจัดนะครับ และก็เริ่มโจมตีพวกเขาด้วยขวานที่อยู่ในมือ แต่เนื่องจากพวกคนป่าเนี่ยมีจำนวนเยอะเกินไปนะครับ ก็สามารถเอาชนะเขาและฆ่าเขาได้ในที่สุด ในฉากสุดท้ายนะครับ จัสมินและมายาเนี่ยก็ไปถึงชายฝั่ง จากนั้นทั้งคู่ก็ปีน